3 จุดเสี่ยงฟิลเลอร์ค่ะ จริงๆเนี่ยฟิลเลอร์เป็นหัตถการที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แต่จะมี 3 จุดนะที่จะเสี่ยงเยอะมากๆเลย จุดแรกเลยก็คือการฉีดฟิลเลอร์จมูกค่ะ ตอนนี้ฟิลเลอร์จมูกเนี่ยถูกถอดออกจากการฉีดฟิลเลอร์ที่แบบผ่านอย.แล้วนะทุกคน คือถ้าใครฉีดจุดนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีเส้นเลือดที่ต่อตรงไปเข้ากับดวงตาได้ค่ะ อาจจะมีผลแทรกซ้อนไปอุดกั้นเส้นเลือดที่ตาทำให้มองไม่เห็นได้ จุดที่ 2 จริงๆ เป็นจุดที่ก็ไม่ได้อันตรายมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็เกิดบ่อยก็คือบริเวณฟิลเลอร์หน้าผาก หน้าผากนูนเนี่ย ทีเนี้ยเนื้อค่อนข้างบาง พอบางปุ๊บเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีเส้นเลือดอยู่หนาแน่นเลย ก็อาจจะเข้าเส้นเลือดได้ง่ายกว่าบริเวณอื่น เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างบางมากๆ จุดที่ 3 จริงๆ จุดที่ 3 เนี่ยเป็นจุดที่ฉีดบ่อยนะ เป็นจุดที่มีเส้นเลือดขนาดใหญ่อยู่นิดนึงค่ะ ก็คือร่องแก้ม ร่องแก้มเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดที่แตกแขนงออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง แต่ว่าถ้ามีความชำนาญเชี่ยวชาญทางด้านตัวยาประสบการณ์ฝีมือ ก็จะเสี่ยงน้อย ถ้าใครกังวลเรื่องฉีดฟิลเลอร์นะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนถึงข้อดีข้อเสีย ความเสี่ยงที่จะต้องรับนะคะทุกคน ก็ใครสนใจก็เข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ Pattippa clinic ค่ะ